ครับ สวัสดีครับ พบกับช่างนิก สร้างงานนะครับ วันนี้ก็มาต่อท่อสวนทุเรียนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งปั๊มนะครับ ตอนนี้ก็ ติดตั้งปั๊มแล้วก็ตัวนี้ก็ กำลังต่อ ตัววัดแรงดันนะครับ ตัวนี้ครับ มันมีอยู่สามอย่างนะครับ ตรงนี้ ตัววัดแรงดันแล้วก็ตัวกรอกน้ำตัวกรอกน้ำแล้วก็จะเป็น ตัวระบายอากาศนะครับ ครับ ครับตัวนี้จะเป็นตัววัดแรงดันนะครับ ตัวนี้วัดแรงดันน้ำนะครับ ครับตัวนี้ ผ้าพันเกลียวใช้เยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้ผ้าพันเกลียว ใช้ประมาณ 5-6 ม้วนนะครับ ม้วนใหญ่นะครับ ตัวนี้จะมีว่าวอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรอกน้ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวกรอกน้ำครับ จริงๆมันจะกรอกตรงหัวโค้งนะครับ แต่ว่าหัวโค้งเรา ใช้งานนานๆถึงมันจะเปิดไม่ออกนะครับ เอาตัวนี้สำรองไว้นะครับ แล้วก็มีอีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้ก็ซ้ำอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ ตัวนี้ก็ต่อมาอีกวันหนึ่งนะครับ วันหนึ่งนี่ก็ต่อท่อไป ลงไปข้างล่างนั่นนะครับ ครับตอนวันนี้ก็ส่งคนช่างโอ๊ตเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็กำลังต่อ ไอ ตัว ให้ปุ๋ยนะครับ ตัวนี้ครับ มันเป็นตัวให้ปุ๋ยครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ
ครับร้อนนะ ออกก่อน นี่ครับตัวนี้ก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ นี่ให้ดูด้านข้างนะครับ ตรงนี้ตัวปั๊มนี้มันเป็นตัว5แรงนะครับตัวปั๊ม5แรงครับ มันหย่อนแสงครับเลยเห็นไม่ค่อยชัดนะครับขออภัยด้วยนะครับ ครับ นี่ก็เป็นตู้ไฟนะครับตัวนี้ก็ไฟมาเต็มนะครับไอ้230 โวลต์นะครับตัวนี้ครับ ครับไฟมาเต็มนะครับตัวนี้130ครับ29 30ครับ ครับตัวนี้เราก็ใช้เป็นห่วงยางนะครับตัวนี้มันยืดหยุ่นได้นะครับตัวนี้ โอเค ครับ ตัวนี้ก็ ปั๊มนะครับ5แดงนะครับตัวนี้ นะครับนี่ไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็น เก วัดแรงดันนะครับตัวนี้ครับ มองไม่เห็นนะครับมัน โยนแสงนะครับตัวนี้โยนแสง ถ่ายกับตัวซับนะครับมันไม่ได้ ถ่ายกับกล้องนะครับ ครับตัวนี้ก็ทำตัวที่ดูดปุ๋ยนะครับตัวนี้ ครับตัวดูดปุ๋ยนะครับ ตรงนี้ให้น้ำข้าวตั้งกับปุ๋ยจะต่อทางนี้นะครับ โอ้เอาตัวนี่มาต่อ เอาต่อตรงนี้ ครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดูดปุ๋ยนะครับตัวนี้ ตรงนี้จัดๆนะครับ ตึงก็มีถังอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเราใส่ถังนะครับแถวๆนี้นะครับตึงก็ใส่สายยางลงในถังนะครับ นี่ช่างโอ๊ตกำลังสาธิตให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เดินหน้าต่อไปนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นต่อ3นิ้วนะครับตัวนี้ ออกจากปั๊มนี้จะเป็นตัว3นิ้วนะครับ3นิ้วตรงนี้ก็จะเป็นตัว Y นะครับตัว Y แยกเป็นสองทางนะครับตัวนี้มันมีโซน1กับโซน2นะครับ มันแยกเป็นสองทางนะตั้งก็มาตรงนี้ครับมันจะมีวาล์วควบคุมแต่ละโซนนะครับ โซน1กับโซน2นะครับมันมีวาล์วปิดเปิดนะครับ ตั้งก็ที่เหลือก็ มาจ่ายเข้าในสวนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จ่ายเข้าในสวนมันมีวาล์วควบคุมแต่ละโซนครับโซนหนึ่งก็มีวาล์วอันนึงโซนหนึ่งก็มีวาล์วอันนึงนะครับ ครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ครับ ตอนนี้ทุเรียนประมาณ100ต้นนะครับ จำไม่ได้นะครับ100หรือว่าจะ200ต้นนี้เลยครับ ครับเดี๋ยวย้อนดูรับสักนิดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นทุเรียนใหญ่เลยนะครับต้นทุเรียนเนี่ย
ครับตอนนี้ก็มาต่อตู้คอน sumer นะครับตอนนี้ก็ ครับ ก็ ช่างกำลังต่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมลายเม็ดทุกอันนะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมนะครับตัวนี้ตัวตั้งเวลานะครับ
ตายแล้ว จัดเจียวพอมันเย็น
จ้าจ้าเดินจ้าจ้ามันแบบเดินให้เลย กินแล้วผมจ่ายบ้างแล้ว มารับบานแล้ววะ
ครับมีใครสนใจซื้อของหรือว่าซื้ออุปกรณ์ใช้ครับมาที่สามแยกวังโต้ครับ อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับ ที่นี่ขายของครบทุกอย่างนะครับ พวกอุปกรณ์ท่อหรือว่าเป็นของใช้ในบ้านนะครับ หรือพวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ครับ มาที่นี่ทีเดียวจบ ทุกอย่างนะครับ ถ้าว่ามาไม่ถูกก็ติดต่อช่างนิกมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวช่างนิกจะบริการให้นะครับ ครับมาดูหัวสปริงเกอร์กันต่อนะครับ ครับก็ ตัวนี้อยู่ที่โซนที่หนึ่งนะครับตัวนี้ โซนที่หนึ่งครับ ครับมาดูหัวสปริงเกอร์ครับ น้ำออกดีนะครับ น้ำแรงนะครับ ตัวนี้ก็เปิดหมดเลยนะครับสองโซนคือเปิดเต็มพิกัดเลยนะครับตัวนี้ ทั้งหมดนั้นอยู่ประมาณ200หัวนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นโซน2นะครับตัวนี้โซน2ครับ ครับ ครับฝั่งนู้นก็ปลูกต้นทุเรียนแล้วนะครับฝั่งนู้นครับ ต้นทุเรียน2 ปีแล้วนะครับฝั่งนู้นครับ ตัวนี้จะเป็นโซน2นะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับ กลับมาดูส่วนหนึ่งนะครับตัวนี้ครับก็ น้ำออกดีนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ